สวัสดีครับ มาดูกันว่าบ้านฟรีบวกกำไรมันคืออะไร นี่คือบ้านฟรีนะฮะ บ้านฟรีที่ผมได้กำไรมาแล้วด้วย บ้านฟรีบวกกำไร ผมศึกษา2 ปีได้บ้านฟรีและก็บวกกำไร นี่คือฟรีทั้งหลัง ผมใช้งบในการสร้างหลังนี้บ้านหลังนี้ไป 270,000 ลูกศิษย์มาที่บ้านเขาบอกว่า 270,000 หรือ 2,700,000 กันแน่ ดูนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง บ้านฟรีบวกกำไรก็คือ ผมเอาตัวเข้าไปคุกคีไปศึกษา โครงการหมู่บ้าน2 ปี แล้วก็ ไปเก็บทุกเม็ดเลยครับ อะไรที่ว่ามันใช้ได้ที่ว่ามันสามารถสร้างลดราคาบ้านได้อะไรแบบเนี้ย บ้านหลังเนี้ย ผมใช้งบไปทั้งหมด 300,000 300,000 นี่รวมทั้งซื้อเครื่องมือด้วยครับแต่ว่า ไอ้ที่ซื้อเครื่องมือผมตัดออกไง ผมตัดออกไอ้เครื่องมือตรงนั้นอะตัดออกไปเลยเอาแต่ค่าบ้านกับค่าจ้าง แล้วก็ผมบริหารงบ เป็น step อะไรแบบเนี้ย ในการจ้างผู้รับเหมาบางขั้นตอนแล้วก็ผมทำเองด้วย แล้วก็มันสามารถลดราคาได้บ้านได้อะลูกศิษย์มาที่บ้านเขาบอกว่า 270,000 หรือ 2,700,000 กันแน่ เอาแบบเนี้ยง่ายๆแล้วก็เมื่อผมมีใช้เทคนิคพวกนี้ฮะแล้วก็เอาเทคนิคพวกเนี้ย มาใช้กับตัวเองเมื่อผมได้ประสบการณ์จากตรงนี้ใช่ไหม ผมเอามาเปิดเป็นคอร์สออนไลน์ แล้วก็ผมสอน ลูกศิษย์เนี่ยที่ว่ามาลงเหมือนที่รอบแรกอะ20 คนอะ คนละ 15,000 คนละ 15,000 นี่20 คนก็ 300,000 เลยฮะ นั่นแหละนั่นเท่ากับว่า ผมได้เงินตรงนั้นกลับมาแล้วนี่คือกำไรของผมเท่ากับเนี่ยบ้านฟรี แล้วบวกกำไรยังไงรู้ไหมบวกกำไรก็ถ้าเกิดว่ามีคนมาลงเพิ่มอีก กี่คนนั่นคือกำไรของผมแล้วไอ้เทคนิคพวกเนี้ยขายได้ตลอดชีวิต ส่วนคนที่มาลงกับผมอะลงคอร์สอะ20 คนอะ หลังจากสร้างบ้านได้แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าบ้านเขามีบ้านให้ดูเป็นตัวอย่าง เขาก็สามารถเปิดเป็นคอร์สได้ เปิดเป็นคอร์สขายเหมือนผมอะแต่ว่าไอ้นั่นขั้นตอนนั้นอะ ต้องให้บ้านของเขาอะ โตขึ้นมาก่อนแล้วก็จะเรียนตรงนี้เรียนสอนเรียนสร้างคอร์สออนไลน์ เทคนิคการขายเทคนิคอะไรแบบนี้มาเรียนเพิ่มก็ บวกเพิ่มอีก 10,000 อะไรแบบนั้นแต่ว่า ถ้าจะเอาแต่บ้านก็แค่นั้นได้แค่บ้านแต่ถ้าเกิดว่าต้องการวิชาพวก marketing อะไรพวกนี้ด้วยก็นั่นแหละให้ลงคอร์สเพิ่ม เห็นไหมครับมันคุ้มแค่ไหนอ่ะ ผมขายไม้สักให้อ่ะราคาเดียวกับไม้ฝาเชอร่าคนที่มาลง20คนแรกอ่ะ คุ้มหลุดตั้งแต่แค่นั้นแล้วเอาง่ายๆถ้าเกิดว่า เนี่ยแหละ คำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ของผมมันเป็นแบบนี้แหละ ให้คือการสร้างคุณค่าให้ผู้คนอีกการสร้างคุณค่าให้ผู้คนแล้วก็สร้างชีวิตของเราให้สูงขึ้นกว่าเดิมด้วย โอเคไหมครับเข้าใจง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่า มีประโยชน์ก็ฝากติดตามไว้วิธีไหนที่ว่าผมสอนฟรีๆเอาไปใช้ได้ก็เอาไปใช้ฮะแต่ไอ้ที่ว่า ไม่ฟรีก็คือไม่ฟรี <laughs> ที่ใช้ได้ก็เอาไปใช้ให้มีประโยชน์เต็มที่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่ๆติดตามไว้ด้วย โอเคนะครับ เคาะหน้าจอให้ผม2 ครั้งเลยขอบคุณมากครับ